คลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะป้าเฒ่าสิมาแกงหน่อไม้ไหลหน่อไม้ไหลเอ้ยเพิ่นต้มแล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะ หายากยากหน่อไม้ไหล
นี่เราสิมาแกงหน่อไม้ไหลนะคะหน่อไม้ไหล อันนี้จะเป็นดอกผัก ดอก ดอกมะอือ ผักหวานแล้วก็ผัก สะแง สะแงงไห นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เห็ดค่ะเห็ดบดอันนี้เห็ดบด เห็ดบดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไว้พร้อมแกงนะคะ อันนี้ก็จะตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือไว้เรียบร้อยทุกคนเนี่ยอันนี้น้ำยานางน้ำยานางปลาเทายี่เอง สดๆจากต้นเลยค่ะมาฮอดบ้านนี้มีแต่ของสดๆ เห็ดนี่ซื้อเด้อจะเด้อซื้อ ยังบ่ได้ปลูกเอง ขั้นตอนนี้ก็เราก็เอาน้ำยานางลงไปเนาะแล้วก็อันละลายกับอัน อันข้าวเบอข้าวเบอที่เราตับนะคะแล้วก็ อ่าแล้วก็ใส่เห็ดลงอ่ะประมาณใส่หน่อไม้ไหลลงไปนะคะถ้าให้มันเดือดจักหน่อยนะคะทีนี้ปรุงรสทีนี้มันเดือดแล้วก็ปรุงปรุงรสแล้วก็ใส่ผักนะคะ ยกมากินแซ่บหลายฮ้อนๆทุกคนเอ้ยแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้ไหลน้ำเดียวป้าเฒ่าแกงเองฟังฟังเสียงแกงแกงเดือดนะคะป้าเฒ่าจะใส่น้ำบ่หลายใส่น้ำประมาณพอพอดีกับอันนั้นเนาะเพราะว่าใส่น้ำหลายมันบ่แซ่บบางคนเพิ่นใส่น้ำหลายเพิ่นมักสูตรเนาะอันนี้เพราะว่าใส่น้ำคลุกคลิกมันอร่อยดีเพราะว่า
กำลังเดือดพ่อแม่
มันแซ่บๆนัวๆกว่าบางคนบางคนก็ใส่น้ำหลายติได้เพิ่นเพิ่นว่าป้าใส่น้ำน้อยก็มีบางคนนะ นี่ค่ะใส่ผักลงไปแล้วก็คนอันนี้เพิ่นบ่อยากให้คนหลายนะป้าคนให้เบิ่งในทีวีในในจอวิดีโอนะคะทุกคน
สุกแล้วทุกคนดู นี่ฝีมือแกงของยายจำเอง แกงหน่อไม้ไร่ ประสิทธิ์ไม่มากินนะประสิทธิ์ เห็ดบดพอ แซ่บเลยทุกคนเลย ชิมมันก็ได้ อืม เอ้ยแบบบ่เผ็ด